ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนอันนะคะก็กลับมาเจอกันแล้วนะ ปกติเนี่ยอันก็จะพาทุกคนมาดูกันว่าเออในหนึ่งวันเนี่ยอันกินยังไงบ้างกินอะไรบ้างใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะพิเศษมากคืออันจะรวมมาเลยว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอันจะกินอะไรบ้างก็จะเป็นคลิป What I eat in a week นั่นเองเย่ๆก็เดี๋ยววันนี้นะคะ อันอยากจะกินเป็นบาร์บีคิวพลาซ่านะคะทุกคนเพราะตอนนี้เขามีโปรบุฟเฟ่ด้วยนะก็แบบเข้าทางมากเลย ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มมื้อแรกวันแรกของเรากับบาร์บีคิวพลาซ่าเลยนะคะโอ้โหเปิดมาก็คือบุฟเฟ่เลยเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะทุกคน อู้ น้ำจิ้มซกๆ
ถ้าเนื้อมาใส่เราจะถ่ายไหม นี่นี่สั่งคอชาบูอยู่เมื่อกี้เนี่ยที่กินแบบว่า
สดชื่น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ เมื่อวานอันกินบุฟเฟ่บาร์บีคอนไปแบบเยอะมากแล้วทำให้อันอิ่มนานมากเลยนะคะ วันนี้อันก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วนะ อันก็เลยรู้สึกว่าเออต้องกินแล้วแหละไม่งั้นมื้อที่สองมันก็อาจจะ late ไปมากๆเลยนะคะ วันนี้อันก็กินเป็นกะเพราไก่สับนะคะ อันใช้ไก่ประมาณสองขีดนะคะ แล้วกะเพราของอันก็คือจะต้องใส่ถั่วฝักยาวด้วยอันเป็นคนชอบกินกะเพราใส่ถั่วฝักยาวอะ มื้อแรกก็จะจุกๆนิดนึงนะคะ มื้อที่สองถ้าอันยังอิ่มมากๆอยู่อันอาจจะข้ามไปเลยไปกินวันถัดไปไปเลย หรืออาจจะกินอะไรที่มันเบาๆง่ายๆนะคะ คำสุดท้าย แล้วก็หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ อันก็จะดื่มเป็นพวก Ccv หรือ Acv นะคะ หลังมื้ออาหารมันจะได้ช่วยเข้าไปย่อยอาหารของเรา แล้วก็เพิ่มโปรไบโอติกเนาะ นั่นแหละมันก็จะทำให้การย่อยของเรามันดีขึ้น แล้วก็ขับถ่ายได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ Ccv ตอนนี้อันดื่มเป็นของแบรนด์ Livitia นะคะทุกคน อันก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ อันก็จะผสมกับโซดานะคะ มันก็จะให้ความสดชื่นขึ้นมาด้วยนะ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก ฮัลโหล ต่อกันที่มื้อเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะคะ ซึ่งอันยังรู้สึกว่าอันยังอิ่มท้องอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะกินอะไรที่มันเป็นเบาๆด้วยนะ อันก็เลยเลือกที่จะกินเป็นโปรตีนเชคแล้วก็ตัวสลัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดที่อันทำเองนะคะ ก็จะใส่เป็นน้ำสลัดคีโตนะคะ แล้วก็จะเพิ่มเป็นถั่ว อันนี้ไม่แน่ใจว่าถั่วชื่ออะไร แต่ว่าเขาจะเน้นในเรื่องของไขมันดีนะคะ แล้วก็ตัวโปรตีนนะคะ อันจะกินเป็นของยี่ห้อ Lift นะคะ เป็น plant-based protein อันนี้นะคะ เขาส่งมาให้อันลองทานดูนะคะ อันก็จะลองดูนะว่าเออการกินโปรตีน shake เนี่ยมันให้ความรู้สึกยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อันก็ไม่เคยกินโปรตีน shake มาก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เขาเป็นโปรตีนที่ทำมาจากถั่วลันเตานะคะ ก็จะให้โปรตีนที่สูงมาก หนึ่งสกู๊ปได้โปรตีนถึง สามสิบ กรัมเลยนะคะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรที่มันจะทำให้เราอ้วนเนาะ วันนี้อันกินกะเพราไก่ไปใช้ไก่ไปสองขีดก็จะได้โปรตีนอยู่ที่ สี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็โปรตีน shake นี้อันได้โปรตีนอีก สามสิบ กรัม ก็จะรวมเป็น เจ็ดสิบ กรัมโปรตีนสำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งไม่รวมกับไขมันดีที่ได้จากถั่วในถ้วยนี้ด้วยนะ นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่อันจะลองทานเวย์โปรตีนนะ อันไม่เคยกินมาก่อนเลยอะเชยมาก มันเป็นกลิ่นถั่ว อ๋อ อันเลือกมาเป็นรสธรรมชาตินะคะ ก็คือจะไม่ได้ผสมพวกช็อกโกแลตหรือวานิลาอะไรเลยนะ ก็เหมือนกินน้ำเต้าหู้อะไรเงี้ย Morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ก็ตื่นเช้ามาอันก็จะดื่มเป็นชาเขียวร้อนผสมกับตัว MCT Oil เข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันก็จะดื่มตัวเนี้ยทุกๆเช้านะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายหรือไปทานอาหารเนี่ย มันก็จะช่วยควบคุมความหิวได้ดีมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารที่อันจะกินวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเป็ดย่างห้าดาวนะคะ แล้วก็ไก่จ้อพริกสดนะคะ ชอบกินมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นปูปลาร้านะคะรสจัดร้านนี้คือเด็ดมากทุกคนนี่ โหน่ากินว่ะ วันนี้อันกินข้าวตอนบ่ายหนึ่งห้าสิบนะคะ ตีไปเป็นบ่ายสองได้เลยอะเลทมากเลยนะ แต่วันนี้อันจัดค่อนข้างเต็มตั้งแต่มื้อแรกนะคะ ไม่แน่ว่าตอนเย็นอาจจะไม่กินข้าวแล้วนะคะ เพราะว่าเปิดมาคือเป็ดเป็นครึ่งตัวอย่างเงี้ย แกฉันอยากกินส้มตำมาก ขอส้มตำก่อนเลยได้ปะ อืม น่องเป็ด ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราหาอาหารกินดีๆไม่ได้อะไก่ย่างห้าดาวหรือเป็ดย่างห้าดาวเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนไก่จ้ออันนี้ซื้อมาให้แฟนนะคะแฟนกินไม่หมดนะ หลังกินอาหารเสร็จแล้วอันก็จะกินเป็น Ccv นะคะผสมน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับมื้อนี้อันคิดว่าตอนเย็นอันไม่น่าจะกินอะไรแล้วนะคะเพราะอันกินเป็ดไปครึ่งตัวแล้วนะคะทุกคนกับส้มตำอีกรู้สึกอิ่มมากๆอ่ะก็น่าจะยิงยาวจนถึงพรุ่งนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้จะกินเป็นอะไรนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ละสี่หรือเปล่าก็วันนี้อันกินเป็นผัดหน่อไม้ไก่นะคะทุกคนไก่สองขีดนะคะแล้วก็หน่อไม้อีกเบิ่มๆทุกคนดูมันล้นจานมันพูนจานขึ้นมาเลยอะวันนี้อันก็ไม่กินข้าวสวยนะคะเพราะอันอยากกินหน่อไม้แบบเยอะๆ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะอันเนี้ยอันผัดไปให้แฟนอันแล้วก็กินเหลือไว้นิดหน่อยนะอันก็เลยจะเก็บให้เรียบเลย แน่นท้อง กินไปเยอะมากทุกคน มื้อเย็นวันนี้อันก็จะกินเป็นสลัดผักหนึ่งจานนะคะเพราะว่าอันยังอิ่มกับมื้อเช้าอยู่เลยนะคะแล้วก็อยากจะให้มันย่อยง่ายๆให้ทานก่อนนอนเนาะก็เลยเลือกจะกินเป็นอะไรที่มันเป็นเบาๆอย่างนี้นะคะแล้วก็โปรตีนวันนี้อันก็จะกินเป็นโปรตีน shake อันนี้นะคะของแบรนด์ Lifz นะคะเป็นแบบ plant-based เนาะอันนี้หนึ่งสกู๊ปได้โปรตีนอยู่ที่สามสิบกรัมนะคะก็เป็นโปรตีนที่สูงมากเลยนะคะ หนึ่งสกู๊ป แล้วก็จะเติมน้ำเปล่าเข้าไป เขย่ารอไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกินสลัดก่อนเลยดีกว่าเนาะก็สลัดในนี้ก็จะเป็นผักสลัดมีแตงกวา มีมะเขือเทศนะคะผักใบเขียวสามชนิดเนาะแล้วก็น้ำสลัดที่อันจะใช้วันนี้จะเป็นน้ำสลัดคีโตนะคะของยี่ห้อไอสึนะคะวันนี้อันจะใช้เป็นกลิ่นหัวหอม sour cream sour cream หัวหอม คำสุดท้าย ตัวนี้เป็นโปรตีนจากถั่วลันเตาออร์แกนิกนะคะที่ผสม บี ซี เอ เอ L-Carnitine แล้วก็ครีเอทีนด้วยนะคะ อันมองว่าตัวโปรตีน shake อย่างเงี้ยก็มีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการทำอาหารค่ะและอีกอย่างนึงก็คือเหมาะมากสำหรับคนที่กินค่อนข้างที่จะดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างอันอย่างเงี้ยอันรู้สึกว่าอันยังอิ่มจากมื้อแรกอยู่แล้วตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วนะคะสองทุ่มกว่าแล้วอันก็เลยเลือกที่จะกินเป็นโปรตีน shake อย่างเงี้ยมันก็จะเบาท้องมากกว่าแล้วก็ทำการย่อยได้เร็วกว่าเนาะเวลานอนมันก็จะได้ไม่เป็นกรดไหลย้อนหรือแบบย่อยยากอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะดีนะคะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะอันมีนัดกับอ้อนนะคะว่าจะกินหมูกระทะกันก็อาจจะเจอกันเป็นมื้อเย็นทีเดียวเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่อันกินหมูกระทะอันจะกินเยอะมากทุกคนเยอะมากๆเพราะฉะนั้นอันก็จะกินแค่มื้อเดียวนะคะแล้วก็ปล่อยให้แม่งย่อยไปเลยทั้งวันทั้งคืนเลยนะก็เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันวันที่ห้าแล้วนะคะก็จริงๆวันนี้อันตั้งใจจะไปกินหมูกระทะกับอันใช่ป่ะแต่ว่ามันเกิดการอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะก็เลยเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะคะวันนี้อันก็เลยทำกับข้าวกินเองนะคะวันนี้อันกินเป็นข้าวหน้าลาบไก่นะคะอันนี้อันใช้ไก่สองขีดนะแล้วก็ข้าวอีกประมาณทัพพีกว่าๆนะคะทุกคนก็ตอนนี้อันเริ่มกินแบบเกือบบ่ายสามแล้วนะเลทมากเลยอะ ฮัลโหล เจอกันมื้อเย็นนะคะ อันนี้วันเดียวกันนะคะ แต่แค่เปลี่ยนเสื้อเฉยๆนะ อันออกไปข้างนอกมานะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ อันกินแบบแซ่บมากเลยอะทุกคน อย่างแรกเลยก็จะเป็นส้มตำซั่วนะคะ ทุกคนดูพริกดิ โปรตีนวันนี้ก็จะเป็นไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างส้มมันชอบกินมากทุกคน วันนี้ทั้งวันก็จะเป็นเมนูอีสานหมดเลยเนาะ อยากกินส้มตำแซ่บๆอะก็เลยเออ ซื้อมานะ เส้นขนมจีนก็เป็นเส้นแปรรูปนะคะ แต่ว่าอยากกินก็เลยกินนานๆที อืม อร่อยมาก สะใจ อืม วันนี้อันกินเป็นชเวฟนะคะ รสอันนี้หอมดีนะ zero sugar แต่ว่าทำ ไอ If อ่ะ เราจะไม่กินน้ำพวกนี้ระหว่าง fasting นะคะ อันจะเอามากินในมื้อแทนนะ หนังไก่ฉ่ำเวอร์ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้มาเจอกันวันที่หกแล้วนะคะ วันนี้อันตั้งใจจะไปกินหมูกระทะนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่เด็ดมากทุกคน อันเคยไปกินตอนที่ไปตั้งแคมป์แล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากก็เลยทักไปหาที่เราเคยไปเที่ยวอะว่าร้านหมูกระทะที่เขาสั่งมาให้เรากินอะชื่อร้านอะไร ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะ เป็นวันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ เมื่อวานอ่ะอันไปกินหมูกระทะตั้งแต่หกโมงเย็นกินเสร็จตอนสองทุ่มทุกคนอันกินไปเยอะมากๆ อันสามารถที่จะอยู่ได้จนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงทุกคนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นอ่ะอยู่ได้ข้ามวันข้ามคืนโดยที่อันไม่รู้สึกหิวโหยอะไรขนาดนั้นด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เลยคิดว่าจะกินแค่มื้อเดียวละกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นมื้อที่หนักๆอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าถ้ามันกินมื้อแรกตอนนี้แล้วมื้อที่สองมันก็ต้องยืดระยะเวลาไปไกลมาก ซึ่งมันจะทำให้การนอนของอันมันก็จะต้องเลทลงไปอีกอะไรเงี้ยอันก็เลยคิดว่าในเมื่อเราไม่หิวเราก็จะกินแค่มื้อเดียวแล้วก็ปล่อยยาวจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ อาหารของอันในวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแกงเผ็ดหรือแกงป่าไม่รู้ว่ามันก็จะเป็นแบบใส่มะเขือมะเขือเปราะเออเป็นแกงไก่นะคะ อันนี้อันใช้ข้าวประมาณสองทัพพีได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารสำหรับหนึ่งมื้อของอันวันนี้นะคะ อันนี้อันใช้ไก่ประมาณสองน่องนะคะ ทุกคน อันชอบกินมะเขือเละๆอ่ะ บางคนก็ชอบกินแบบกรอบๆ แต่ส่วนตัวชอบกินเละๆ อุ๊เทไม่ได้สิ เดี๋ยวหก ไก่ทั้งหมดที่อันกินไปอยู่ที่ประมาณสามขีดกว่านะคะ ก็ได้โปรตีนครบถ้วนอยู่แล้วแหละสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ขนมหวานเลยนะคะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคนขนมหวานอันออกไปซื้อมานะ อันสั่งมาเป็นเครปนูเทลล่ากล้วยหอมเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ใส่ฝอยทองด้วยนะคะทุกคนหวานตาเหล่แน่นอน วันนี้ก็เปรียบเสมือน cheat day ซึ่งปกติอ่ะอันไม่ได้ชอบกินเครปนะ อันอะไปเห็นใน TikTok แม่ค้าขายเครปอะแล้วอันชอบดูเขามากเลย จนอันดูทุกวันจนอันรู้สึกว่าเอออยากกินเครปอะทาสการตลาดชิบหาย ก็ปิดจบ week นี้ด้วยเคปอันนี้นะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่ใน week หน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบให้อันมากินแบบเป็น week week อย่างนี้มากกว่าซอยเป็นวันๆก็คอมเมนต์บอกอันได้นะคะ สามารถทำให้ได้หมดเลยนะ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อันด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย